สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับฉันและกาบในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง
ลักษณะของฉันท์และกาพย์ที่อยู่ในสามัคคีเภทคำฉันท์
กาพย์ฉบังสิบหก ซึ่งในหนึ่งบทจะมีสามวรรคนะคะ และเพื่อนๆบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงต้องเรียกว่ากาพย์ฉบังสิบหก เรียกเป็นสิบสอง สิบสาม หรือสิบสี่ไม่ได้หรอ นั่นก็เป็นเพราะว่าพยางค์หรือวรรคที่หนึ่งมีหกคำ วรรคที่สองมีสี่คำ และวรรคที่สามมีหกคำ ดังนั้นเมื่อนับรวมคำทั้งหมดก็จะได้สิบหกคำ นั่นจึงเป็นที่มาของกาพย์ฉบังสิบหกนั่นเองจ้า อุปชาติฉันท์สิบเอ็ด ในฉันท์นี้ก็กำหนดหนึ่งบทมีสองบาท บาทละสองวรรค บาทหนึ่งมีสิบเอ็ดคำ รวมบทหนึ่งมียี่สิบสี่คำ และจะต้องรวมกันสองบท ก็จะเป็นทั้งหมดสี่สิบแปดคำ โดยจะขึ้นต้นด้วยอุเปนทรวิเชียร บาทที่สองเป็นอินทรวิเชียร บาทที่สามเป็นอินทรวิเชียร บาทที่สี่เป็นอุเปนทรวิเชียร บทต่อไปก็สลับกันอย่างนี้ และถ้าจะแต่งต่อ ก็ให้สลับกันไปอย่างนี้นะคะ สาลินีฉันท์สิบเอ็ด ฉันท์นี้กำหนดมาเพียงสองบาท แล้วปรับปรุงให้เป็นสี่วรรค และมีบาทสิบเอ็ดคำ จึงเรียกว่าฉันท์สิบเอ็ดจ้า อินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ด ฉันท์นี้โดยตอนแรกมีมาเพียงสองบาท แล้วก็มีการปรับปรุงให้เป็นสี่วรรค และมีบาทละสิบเอ็ดคำ ก็เลยเรียกว่าฉันท์สิบเอ็ด
แล้วเมื่อเราทราบลักษณะของแต่ละฉันท์แล้ว เราก็ยังไม่รู้วิธีอ่าน งั้นเราไปดูวิธีอ่านกันเลย
เรามาดูวิธีการอ่านกาพย์ฉบังสิบหกกันเลย การอ่านจะต้องแบ่งเป็นจังหวะ การอ่านจะต้องแบ่งเป็นจังหวะการอ่านในแต่ละวรรค ดังนี้โดยบทที่หนึ่งจะมีสามวรรค วรรคแรกมีหกคำ วรรคที่สองมีสี่คำ และวรรคที่สามมีหกคำ การอ่านจึงต้องเว้นจังหวะทุกๆสองคำ ดังภาพนี้เลยค่ะ ฉันท์ในภาษาบาลีแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ฉันท์วรรณพฤติกับฉันท์มาตราพฤติ ฉันท์วรรณพฤติจะกำหนดด้วยตัวอักษรคือ วางขณะและกำหนดเสียงหนักเบาเรียกว่าคุรุระหุเป็นสำคัญ ในส่วนของฉันท์มาตราพฤติ จะกำหนดมาตราหรือวางจังหวะสั้นยาวมาตราเป็นสำคัญ และฉันท์ยังมีชื่อต่างๆตามที่ปรากฏในคัมภีร์วุโตไทยมีถึงร้อยแปดฉันท์ แต่ไทยเราดัดแปลงมาใช้ไม่หมดเลือกเอามาแต่เฉพาะที่เห็นไพเราะและมีทำนองสละสลวยเท่านั้น
แล้วเมื่อเราทราบลักษณะและวิธีการอ่านของกาพย์และฉันท์เหล่านี้แล้ว เราก็จะไปถอดคำประพันธ์กันต่อเลยว่าจะได้ความว่ายังไงบ้าง ไปฟังกันเลยครับ ถอดคำประพันธ์ สามัคคีเภทคำฉันท์ ในช่วงกาพย์ฉบังสิบหก ถอดความได้ว่า พราหมณ์ ผู้สั่งสอนและปรึกษาในทางขนบธรรมเนียมประเพณี มีนามว่าวัสกรพราหมณ์ มีความเฉลียวฉลาดและเชี่ยวชาญ เป็นผู้ชำนาญทางอุบายความรู้ในพระเวท มีความคิดหลักแหลม อีกทั้งศิลปศาสตร์ทุกแขนงก็ร่ำเรียนจนจบสิ้น เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ใกล้ชิดพระเจ้าแผ่นดินโดยไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ครั้งหนึ่ง พระมหากษัตริย์ทรงคิดจะขยายอาณาเขตให้กว้างใหญ่ไพศาลไปจนถึงแคว้นวัชชี ตั้งพระราชหฤทัยจะยกกองทัพไปทำศึกสงคราม แต่เมื่อคิดทบทวนแล้วกลับหยุดยั้งความคิด ด้วยเกรงความไม่แน่นอน หากได้ชัยชนะก็จะเป็นที่เลื่องลือ แต่ถ้าหากพ่ายแพ้ก็จะถูกดูถูกดูแคลน ทำให้พระองค์ทรงลังเลในพระราชหฤทัย เนื่องจากไม่สามารถทุ่มเททำสงครามโดยไม่ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน เพราะพระองค์ทรงทราบข่าวลือที่เล่าลือกันทั่วไปว่า บรรดากษัตริย์แคว้นวัชชีทั้งหลายนั้น ตั้งมั่นในธรรมอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม ไม่โกรธ ไม่แตกร้าวต่อกัน เป็นธรรมที่ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ไม่ใช่เหตุแห่งความเสื่อม มีทั้งหมดเจ็ดประการดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เมื่อมีราชกิจใด ก็ปรึกษากัน ไม่งดเว้น และเบื่อหน่ายที่จะเข้าร่วมประชุม ข้อสอง เข้าประชุมและละเลิกประชุมพร้อมกัน และพร้อมเพรียงกันประกอบกิจอันสมควร ข้อสาม ยึดมั่นในประพฤติอันถูกต้องตามแบบแผน ข้อสี่ เชื่อฟังและปฏิบัติตามโอวาทของผู้ใหญ่ ข้อห้า ไม่ล่วงเกินบุตรและภรรยาของผู้อื่น ข้อหก เคารพในสถานที่ที่ผู้อื่นยกย่องนับถือ ข้อเจ็ด ให้ความอุปการะคุ้มครองพระอรหันต์ที่อยู่ในแคว้นวัชชี แบบแผนทั้งเจ็ดประการนี้เป็นคติตลอดกาล เป็นธรรมก่อให้เกิดความสามัคคีของกษัตริย์ลิชวี พระเจ้าอชาตศัตรู ได้ทรงทราบดังนั้น ก็ทรงบังเกิดความเกรงขาม ว่าศึกครั้งนี้จะเป็นศึกใหญ่ หากจะเอาชนะด้วยกำลังคงจะเป็นไปได้ยาก จะต้องเอาชนะด้วยปัญญา รั้งรอไว้ก่อน เพื่อหากลอุบายทำลายความสามัคคีที่มีมาแต่ก่อน ช่วงอุปชาฉันท์สิบเอ็ด ถอดความได้ว่า พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงปรึกษาหารือกับวัสกรพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ หารือถึงกลอุบายว่าจะทำประการใดดี จึงจะทำให้ความปรารถนานั้นสำเร็จผล ความสมัครสมานสามัคคีของกษัตริย์ลิชวีนั้น มันคงยิ่งนัก จะเอาชนะพวกเขาได้อย่างไร วัสกรพราหมณ์เป็นครูที่ฉลาดหลักแหลม เมื่อใครควรไป ก็คิดอุบายได้อย่างแจ่มแจ้ง จึงกราบทูลเสนอพระเจ้าอชาตศัตรู ซึ่งก็ทรงเห็นชอบและนัดแนะกับวัสกรพราหมณ์ในการทำลายล้างความสามัคคี ช่วงสาลินีฉันท์สิบเอ็ด ถอดความได้ว่า พราหมณ์ผู้เป็นครูสังเกตเห็นได้ดังนั้น ก็รู้ว่าเหล่ากษัตริย์ลิชวีกำลังจะประสบความพินาศ จึงยินดีมากที่ภารกิจประสบความสำเร็จ ได้สมดังใจ หลังจากเริ่มต้นด้วยความบากบั่นและความอดทนของตน จึงให้ลองตีกลองนัดประชุมเหล่ากษัตริย์ลิชวี เชิญทุกพระองค์เสด็จมายังที่ประชุม ฝ่ายกษัตริย์วัชชีทั้งหลายทรงสดับเสียงกลองดังกึกก้อง ทุกพระองค์ไม่ทรงเป็นธุระในการเสด็จไป ต่างองค์รับสั่งว่า จะเรียกประชุมด้วยเหตุใด เราไม่ได้เป็นใหญ่ ใจก็ขลาด ไม่กล้าหาญ ผู้ใดเป็นใหญ่ มีความกล้าหาญ ไม่มีผู้ใดเปรียบได้ พอใจจะเสด็จไปร่วมประชุม ก็เชิญเขาเถิด จะปรึกษาหารือกันประการใด ก็ช่างเถิด จะเรียกเราไปประชุม ก็มองไม่เห็นจะเกิดประโยชน์ประการใด เลยรับสั่งให้พ้นตัวไป และทุกพระองค์ก็เพิกเฉยไม่เสด็จเข้าร่วมการประชุมเหมือนเคย ช่วงอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ด ถอดความได้ว่า จอมกษัตริย์แห่งแคว้นมคธ หยุดทัพตรงหน้าเมืองเวสาลี พระองค์ทรงสังเกตวิเคราะห์เหตุการณ์ทางเมืองวัชชี ในขณะที่ข้าศึกมาประชิดเมือง ดูนิ่งเฉยไม่รู้สึกเกรงกลัว หรือคิดจะทำสิ่งใดตอบโต้ระงับเหตุร้าย กลับอยู่อย่างสงบเงียบ ไม่ทำการสิ่งใด มองดูราวกับเป็นเมืองร้าง ปราศจากผู้คน แน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยว่า คงจะถูกกลอุบายของวัสกรพราหมณ์ จนเป็นเช่นนี้ ความสามัคคีผูกพันแห่งกษัตริย์ลิชวี ถูกทำลายลง และจะประสบภัยพิบัติลูกข่าง ที่เด็กขว้างเล่นได้สนุกฉันใด วัสกรพราหมณ์ก็สามารถยุแย่ให้เรากษัตริย์ลิชวี แต่ความสามัคคีได้ตามใจชอบ และคิดที่จะสนุกฉันนั้น ครั้นทรงคิดได้ดังนั้น จึงมีพระราชบัญชาแก่เหล่าทหารหาญให้รีบสร้างแพไม้ไผ่ เพื่อที่จะได้ข้ามแม่น้ำเข้าไปเมืองของฝั่งศัตรู พวกทหารรับราชโองการ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายในตอนเช้า งานนั้นเสร็จสิ้นทันที จอมกษัตริย์เคลื่อนกองทัพอันมีกำลังพลมากมาย ลงในแพที่ติดกัน นำกำลังข้ามแม่น้ำจนกองทัพหมดสิ้น มองดูแน่นขนัด ขึ้นอีกฝั่งเมืองเวสาลีอย่างสะดวกสบาย เฮ้เฮ้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เมื่อได้ฟังความหมายของบทต่างๆ บางส่วนที่อยู่ในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์แล้ว เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูตัวละครที่สำคัญสำคัญในเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าเขามีบทบาทหน้าที่กันอย่างไรบ้าง ตามมาชมกันเลย
หัวข้อที่สี่ ตัวละครที่สำคัญในสามัคคีเภทคำฉันท์มีดังนี้ กษัตริย์ลิจฉวี เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นตัวละครที่สะท้อนให้เห็นถึงการเป็นกษัตริย์ลิจฉวีจะต้องปกครองเมืองอย่างมีความยุติธรรม พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นตัวละครที่สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะนิสัยของผู้ที่สนใจแต่ความต้องการของตนเอง ขอแค่เพียงบรรลุวัตถุประสงค์ของตนเองเพียงเท่านั้น แม้จะต้องแลกกับการทำผิดศีลธรรม ซึ่งนั้นก็นับว่าเป็นความโลภ วัสสการพราหมณ์เป็นตัวละครที่โดดเด่นที่สุด เนื่องจากมีบทบาทสำคัญที่ต้องการให้กษัตริย์แตกความสามัคคีตีกัน ซึ่งทำให้เห็นว่ามีความเสียสละจงรักภักดีต่อแผ่นดินอย่างมาก
หัวข้อที่ห้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเราได้ศึกษาจากเรื่องนี้แล้วเราได้รับอะไรบ้างค่ะ
หนึ่ง ควรมีความสามัคคีในหมู่คณะตน เพื่อให้ชาติเจริญก้าวหน้า หากไม่สามัคคีกันในชาติก็จะเป็นเหมือนในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ ข้อสอง ควรใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรอง เมื่อได้รับฟังอะไรมา อย่าวู่วามเชื่อตามโดยไม่ไตร่ตรอง ดังกษัตริย์ลิจฉวี ข้อสาม ควรใช้สติปัญญามากกว่ากำลัง จะเห็นว่าพระเจ้าอชาตศัตรูได้เมืองเวลาลีอย่างง่าย โดยไม่ต้องเสียกำลังพลลี้พล เพราะพระองค์ใช้สติปัญญาในการทำสงคราม ข้อสี่ ควรรู้จักเลือกใช้บุคคลให้เหมาะสมกับงานครับ
และสุดท้ายนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์บางส่วนที่อยู่ในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์กันนะครับ กะลี แปลว่า สิ่งร้าย โทษ กุทะ แปลว่า โกรธ เกรงแกรน แปลว่า เกรงกลัว ชแวง แปลว่า รุ่งเรือง เลื่องลือ ตระบัด แปลว่า ฉ้อโกง ทวาร แปลว่า ประตู ปรากม แปลว่า ความเพียร ความบากบั่น ปูน แปลว่าให้ พระราชทูล แปลว่า หน้าที่การงาน พิชา แปลว่า วิชาความรู้ที่ได้ด้วยการเล่าเรียนหรือฝึกฝน ว้าว วันนี้เราได้เรียนรู้หลายอย่างเลย เกี่ยวกับเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับประโยชน์ ข้อคิด และสาระดีๆจากพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ